จังหวัดมุกดาหารรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขลงพื้นที่จังหวัดมุกดาหารดันนโยบายอสมผู้ช่วยสาธารณสุขมุกดาหารรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขวรโชติลงพื้นที่ที่มุกดาหารดันนโยบายอสมผู้ช่วยสาธารณสุขพร้อมขับเคลื่อนประกันสุขภาพแรงงานต่างด้าวลดภาระค่าใช้จ่ายประเทศ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวรโชติ สุคนขจรรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพอสมสู่ผู้ช่วยสาธารณสุขเพื่อสวัสดิการที่ยั่งยืนณโรงพยาบาลมุกดาหารโดยมีผู้เข้าร่วมกว่า ห้าร้อย คน นายวรโชติกล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขมีนโยบาย Quick Big Win ยกระดับอสมหมื่นคนทั่วประเทศให้เป็นผู้ช่วยสาธารณสุขภายใน สี่ เดือนเพิ่มศักยภาพการดูแลประชาชนเชิงรุกและเสริมความมั่นคงในอาชีพของอสมโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารขณะนี้มีอสมผ่านการอบรมแล้ว หนึ่งร้อย คน นอกจากนี้ยังติดตามความคืบหน้าโครงการประกันสุขภาพแรงงานต่างด้าวเพื่อควบคุมโรคและลดภาระงบประมาณภาครัฐโดยให้โรงพยาบาลทุกแห่งเป็นศูนย์กลางสื่อสารข้อมูลและอำนวยความสะดวกแก่แรงงานต่างด้าวปัจจุบัน โรงพยาบาลมุกดาหารจำหน่ายบัตรประกันสุขภาพแรงงานต่างด้าวแล้ว สี่ร้อยสิบสี่ คนมากที่สุดในจังหวัด นายแพทย์ณรงค์จันทร์แก้ว นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารกล่าวเพิ่มเติมว่าจังหวัดมุกดาหารมีแรงงานต่างด้าวกว่า สองพันสี่ร้อย คนส่วนใหญ่สัญชาติลาวเมียนมากัมพูชาและเวียดนาม โดยได้รับการผลักดันให้แรงงานเหล่านี้เข้าสู่ระบบประกันสุขภาพอย่างครบวงจรผ่านกลไกสร้างฐานข้อมูลศูนย์บริการบริหารจัดการบริการเชิงรุกเพื่อให้เข้าถึงการตรวจสุขภาพและสิทธิประกันสุขภาพได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น การลงพื้นที่ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในครั้งนี้ไม่เพียงเป็นการผลักดันนโยบาย การยกระดับศักยภาพอสมให้เป็นกำลังสำคัญของระบบสุขภาพระดับชุมชนเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของกระทรวงสาธารณสุขในการพูดการดูแลสุขภาพประชาชนทุกกลุ่มอย่างทั่วถึง โดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ชายแดนเพื่อสร้างระบบสาธารณสุขเข้มแข็งมั่นคงและยั่งยืนอย่างแท้จริง โดยในช่วงเช้าของวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวรโชติ สุคนขจร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานพิธีเปิดอาคารผู้ป่วยนอกและอุบัติเหตุ โรงพยาบาลนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารโดยมีนาย วรยานบุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร นายแพทย์ทิติ แสวงธรรม รักษาการในตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ สิบ นายแพทย์ณรงค์จันแก้ว นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร แพทย์หญิงนาริการ สังขฤกษ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนิคมคำสร้อย คณะผู้บริหารบุคลากร เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนิคมคำสร้อย เข้าร่วมพิธี อนุศักดิ์ เสาวภาแสนวิเศษ ภาพข่าวจังหวัดมุกดาหาร ภูวนัทแสงงาม PP NEWS THAILAND รายงาน